สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็นั่งอยู่ในเฮือนเนาะพี่น้อง เฮือนก็ เครื่องของก็ยังบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเพราะว่ามันยังบ่มีตู้นะพี่น้องเอ้ย นั่นก็สิเป็นพวกหมอนพวกผ้าห่มตั้งแต่ขึ้นเฮือนใหม่พู้นแหละเนาะยังบ่ได้มีตู้ใส่ก็สิหกๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็มีแต่กระเป๋าเสื้อผ้าเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวจอนเพิ่นก็เมื่อ ขับรถไถเมื่อบ้านเพิ่นแหละเมื่อเอาไม้ไผ่บ้านพี่น้องเมื่อเอาไม้ไผ่บ้านมา มาเฮ็ดอันซับผ้าผ่าออกมาอันเฮ็ดเตียงเฮ็ดตะลึงบ่อนข่อยจะอยู่ไฟนั่นแหละเนาะพอมื้อน่ะพ่อเพิ่นเฮ็ดห้างมันไว้แต่ว่ายังบ่มีไม้ไผ่บ้านใส่นะพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เลยว่างๆมื้อนี้สิมาหาซักเสื้อผ้าซักเครื่องเด็กน้อยไว้พี่น้อง อันนี้คือเสื้ออัน เสื้อผ้าเด็กน้อยที่แม่เพิ่นเก็บไว้เก็บไว้ตั้งแต่โดนๆเนาะ ของลูกของอันคนอื่นนั่นแหละพี่น้องแบบว่า เฒ่าแก่แม่น้องแพรวเพิ่นของหลานแล้วหลานเราใหญ่แล้วก็ เอาให้นะแต่แต่ก็ยังใหม่สำหรับเฮานะเนาะ แต่ถ้าแถวบ้านเฮาเพิ่นเพิ่น บ่ได้ว่าอิหยังเพิ่นเฮงแบบว่า ถ้ามีของเก่าก็อยากให้ใช้ของเก่าไปก่อนเพิ่นว่าเนาะ ก็ยังใหม่สำหรับเฮาของเก่าเขาก็ได้พี่น้อง ก็สิมาตบไว้นำแล้วก็ตบผ้าอ้อมโต๊ะที่ข้อยซื้อมานำแหละพี่น้อง อันนี้ก็สิมาเปิดเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ตกแฮง ข่อยไปนาวานนี่ค่ะหลังจากนั้นก็ฝนตกหนักเนาะ เข้ามาทางก็เลย ทางก็เปื้อนเปื้อะมึนๆแน่พี่น้องเอ้ย ทางบ่อนดินเหนียวดินเหลืองนะเนาะ มื้อนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ไปทางใดอยู่เรือนอีกอย่างก็ บ่ค่อยอยากไปทางใดคันทางออกข้างนอกก็เปื้อนแฮงแล้วมันมื่น ก็บ่อยากไปปานใดท้องก็ใหญ่อะเนาะ พี่น้อง สิมาเปิดเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่เนาะ อันนี้น่าจะ สองสาม เดือนพู้นแหละจึงสิใช้ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ถือดอกเนาะมันก็ยังใหม่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย แต่บางคนเพิ่นแฮ่งแบบว่า แฮ่งบ่ได้ให้ซื้อจักดีเลยแฮ่งแบบว่าให้เอาตัวเก่าก่อน แต่ตัวเก่าอันนี้มันก็ยังใส่บ่ได้ดอกเนาะเฮาก็เกิดนะคำว่า สองสาม เดือนพู้นแต่ก็สิตบไว้พี่น้องเอ้ย สิซักตากไว้ว่างๆเนาะ มื้อใดเฮาว่างก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ กางเกง ช่วงนี้ในหมู่บ้านห้วยยางกะมีแต่คนเป็นไข้พี่น้องเอ้ยบ่ให้ค่อยว่า มันก็ต้องอันนั้นน่ะตัวเดียวอันนั้นน่ะเนาะ บ่าวจอนหาดีขึ้นแล้วจังว่าไปหันไปนี่ได้ แล้วก็บัดนี้ไข้เบิดครอบครัวนะ แล้วก็เบิดหมู่บ้านเลยแหละ ป้ากับลุงขนาดนอนมุกอยู่หน้าก็ยังเป็นเป็นเบิดซองพี่น้องเอ้ยบัดนี้แม่กับพ่อก็เป็นอีก แม่กับพ่อก็เป็นอีกพ่อเนี่ยเขาก็มาแต่หาหมอที่นี่เนาะ เป็นแบบอาการเดียวกันเลยนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นกะคือกันเบิด เบิดหมู่บ้านบ่ได้ว่าแต่หมู่บ้านเฮาอย่างเดียวบ้านใกล้ๆแล้วมื้อนี้กะเป็นทั่วทีปทั่วแดนไผก็เว้าเนาะแพทย์หมอเพิ่นก็เว้า อันนี้หาคำบ่ยามหนาวเดือนสิบสองเกี่ยวข้าวแล้วยังสิใส่ได้เนาะแต่ก็สิซักไว้พี่น้องเอ้ย เสื้อผ้ามีแต่โตเป็นตาแพง อันนี้ประมาณเดือนสองเดือนก็น่าจะใส่ได้แล้วสองเดือนสามเดือน แม่เพิ่นก็เก็บไว้เนาะเพราะว่าก็เจ้าให้มานะ ของแบบว่า เอามาแต่กรุงเทพแล้วก็แบบ เฒ่าแก่เอื้อยเพิ่นก็ของร้านเราร้านเราใหญ่เราก็ให้มาแล้วก็เพิ่นก็เลยเอามาแม่ก็เลยเก็บไว้นะพี่น้อง รื้อเสื้อผ้าพี่น้อง พอดีแหละ ลายส่ำนี้ข้อยก็ บ่ต้องซื้อก็ใส่ไปก่อนนะพี่น้อง มันโตใหญ่เติบได้อีกพี่น้อง ประมาณสองสามเดือนถึงจะใส่ได้ หมวกหมวกหมวกอันนี้หมวกแก๊ป คุณอยากก็ไปซื้ออันอันนี้มาพี่น้อง ไปตากผ้าอ้อมตากอันนี้ แต่กาบูมีบูมีแต่เล้าเล้าตากผ้าไปตากพู้นแหละตะข่ายหน้าบ้านพู้นแหละ แล้วก็คำฝนตกก็อยู่ ตารางแม่เฮือนแม่น่ะเนาะเป็นอันเอาไม้สอดข้างเฮือนนะพี่น้อง เอามาไว้ตากผ้า เฮาว่างเฮาก็เตรียมไว้ก่อนแหละเพราะว่าอันนี้มันก็ สามสิบห้าสัปดาห์กับจักจักมื้อเลยพี่น้องเอ้ยวันจันทร์นี่ก็สามวันจันทร์หน้าจะฮอดนี่ก็สามสิบหกเลยเนาะ สามสิบหกสัปดาห์แล้ววันจันทร์จะฮอด นี่โตสิเป็นตัวน้อยนี่ สิตบไว้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ผ้าห่อเล็กน้อยนี่แหละ ผ้าห่อห่อแล้วก็มัดไปเนาะ โตเฮาซื้อค่ะอย่างละอันสองอันแต่ว่าอันนี้ค่ะสิเป็นโต โตที่ว่า ของเก่าลูกกับเจ้านั่นแหละ พี่น้องก็ลายอยู่ โอ้พอดีบ่ได้ซื้อดอกอันนี้บัดนี้ค่ะ ใส่เบิดมันก็ใหญ่เติบก็บ่ได้ใส่เนาะ บางคนเพิ่นก็ว่าเฮ้อลูกใช่บ่ ก็จักเฮ้อบ่เฮ้อพี่น้องก็ บ่ถึงกับเฮ้อแฮงขนาดนั้น ก็คือว่าเนาะก็แต่ว่าเรื่องอยากเห็นก็อยากเห็นไวๆอยู่แต่ว่า คำเฮาบ่ตกบ่เตรียมไว้มันก็สิลำบากนะอีกอย่างบ้านเฮาผัดไกลในเมืองเนี่ยมันก็ บัดอยากได้จังเข้าไปซื้อมันก็ลำบากอีก เฮาบ่ค่อยได้เข้าไป อันนี้น่าจะใส่ได้อยู่ เสื้อมัดองค์มันเสื้อมัดทั้งหน้า โอ้พอดีบ่ได้ต้องซื้อดอกพี่น้องเอ้ยลายโตอยู่ ข้อยก็สิเอาไปตบไปยังสักไว้แล้วก็คัดล้างตะกร้านี่เอาไว้บ่ให้ขี้ฝุ่นมันอันนี้อันนี้โตซื้อเองตัวนี้ ซื้อเองตัวนี้ ถุงเท้า เสื้อหาคอยซื้อเองมื้อน่ะซื้อบ่ได้หลาย ซื้อแต่เสื้อซองโตเสื้อนั่น อันนี้ค่ะพี่น้อง สุดน้องแพ้วตะกี้ เรืออยู่สุดเดียวนี่แหละ ก่อสีเรือนี่คือ คือแม่เพิ่นผากมาแต่กรุงเทพตะกี้สมัยตอนคอยอยู่บ้านเนาะ คือแบบว่ามันมีหลายสีนะพี่น้องแบบว่ามันมีแบบสามสุดสี่สุดแต่แบบแบบเดียวกันมันมีหลายสีเนาะสีนี่เพิ่นบ่ได้ใส่เลยเรืออยู่สุดเดียวนะพี่น้องนี่ กับเสื้อมัน <laughs> น้องแพ้วเคยใส่ตะกี้แต่แบบบ่แม่นตัวนี้ดอกมันมีสีฟ้าสีหยังนะเรือแต่สีนี่กับเสื้อมัน นี่เด็กของเก่าน้องแพ้วมีเดียวนี่แหละ อันนี้ผ้าอ้อมเขาซื้อเองเนาะ ทางมันก็มื่นเนี่ยฝนตกพี่น้องเอ้ย แม่มันก็เลยบ่อยากให้ไปทางใดเนาะยันมันมื่น ค่อยๆสักไปแหละพี่น้อง เอาผ้าไปตากก็เอาไปทีละนิดหน่อยเนาะบ่าวจอยเพิ่นกับมือหาใหม่ บัดจักหน่อยผัด มื้ออื่นมื้อฮื้อผัดว่าบุญบ้านเฮาแล้วเฮาก็สิบ่ค่อยว่างอีกเด้มื้อใดว่างก็ อันนี้ไว้ก่อน นี่เนาะ ผ้าอ้อมมัน โอ้ลายเติบแต่สำนีกา ใส่ไปจน คือสิบ่ได้ซื้อแล้วอันนี้คำบ่แบบว่าคำบ่ใหญ่จนใส่บ่ได้จังสิซื้อแบบแบบใหญ่มากนะแบบพวกเสื้อผ้านะพี่น้องเอ้ยตอนแรกเกิดเนี่ยคือใส่ไว้อันนี้ก่อนหา สองสาม เดือนเนาะใหญ่กว่า สองสาม เดือนจังสิไป ซื้อใหม่นะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าคือผ้าเตรียมแท้ก็ ก็จักสิว่าจังใดเนาะก็ต้องเตรียมหั้นแหละ เดือนหน้าพุ่นแหละพี่น้องเดือนคองเดือนแบบว่าได้เดือนหน้าแต่บ่ฮู้ว่าสิได้วันที่เท่าใดเนาะเพอบางคนก็ได้เท่านั้นสัปดาห์เท่านี้สัปดาห์ แต่ข่อยนี่ก็เกือบสามสิบหกสัปดาห์แล้วพี่น้องเอ้ยก็ต้องเตรียมการแล้ว โอเคพี่น้องบัดนี้ก็สิไปหาซัก ผ้าซักผ้าอ้อมก่อนเนาะ พู้นแหละบัดนี้ก็ซักแล้วพู้นแหละสิไปหาตากอยู่รั้วเนาะ สำหรับ เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่า อย่าไปหลายป่าดงจังซั่นสิเพิ่นย้านล้มย้านหยังเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ไปกะคือว่าหั้นแหละเฮาบ่ได้ไปคุมื้อเนาะก็ค่อยๆย่างไปแหละลางเทื่อมันก็อยากไปอยู่เรือนอยู่ซื่อก็ จักแนวใดนะพี่น้องเอ้ย แต่บัดนี้ก็จักมื้อใดแหละสิได้ไปเพราะว่า ท้องเริ่มใหญ่แล้วย่างก็ย่างไวก็บ่ได้ต้องค่อยๆย่างก็ มันเริ่มแบบ อยากเจ็บๆอยากหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ย มันแบบว่าไปบ่ได้คือเก่ามันใหญ่เริ่มแบบย่างก็ลำบากสิก้มสิเงยก็ลำบากเลยเดี๋ยวนี้นะเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้องบ่ได้เห่อเลยหัดกองเป็นภูเขาอยู่ เออก็ยามันสักไว้เนาะของเพิ่นเอาให้แน่แหละก็ของซื้อแน่ ของมาแต่ไทยแต่เฮิงน่ะเนาะ เฒ่าแก่น้องแพรวเพิ่นเฒ่าแก่แม่น้องแพรวเพิ่นเอาให้แล้วก็เพิ่นก็เห็นว่ามันดีๆเพิ่นก็เลยเก็บมา แม่เพิ่นก็เก็บไว้ เก็บไว้แต่ดนแล้วพี่น้องเก็บไว้ให้หลานน้อยอันนี้ก็ได้ยังบ่ได้มีหลานน้อยก็เก็บไว้เพิ่นว่าที่จริงเฮาของเก่าของหยังเฮาบ่ได้ถือแต่ว่าเพิ่นถือนี่เพิ่นถือแบบว่าแฮ่งอยากให้ใช้ของเก่าก่อนเด็กน้อยแรกเกิด แล้วจั่งพอมันได้ผ่านไปดนเติบจั่งซื้อให้มันเพิ่นว่านะบัดนี้ก็สิมารีวิวในเฮือนให้เบิ่งเลยพี่น้อง กระเทินเลยนี่เนาะนี่ที่เครื่องของมันก็หกๆเลยพี่น้องนะกระติกน้ำกินเนาะ ก็ปัดคู่มือพี่น้องบ่ปัดบ่ได้แมงไหม้แมงหยังปัดทำความสะอาดคู่มือนะเป็นของใหม่พี่น้อง ว่าอยากได้ตู้อยู่หน่วยหนึ่งมาตั้งไว้แจนะแล้วก็เอาเสื่อเอาหมอนเอาหยังเข้าไป กลางคืนมันแมงไหม้มาตอมดอกไฟแล้วมันก็ลงมาด้ามอยู่แล้วมันก็หมักเหี่ยวหมักหยังใส่นะ ไฟก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันตอบแสงในอันกระจกแก้วเนาะ ซ้ายพลุงพลังพี่น้องเพราะว่าต่อมาจากเฮือนแม่เนาะเพราะว่าเฮายังบ่ได้มีไฟฟ้าเป็นของตัวเอง กลางคืนก็ฟ้าก็บ่ทันได้ติดกับแมงไหม้เข้ามาด้ามอยู่ ทางนี้ก็เท่านี้อันนี้สาดกับมอนไว้นอนดิน หกๆแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตู้ใส่เสื้อผ้าก็มีอันเดียวนะมันก็บ่พอใส่อันเก่าข่อยห้างเบิดแล้ว นี่ก็สิเป็นห้องนอนพี่น้องเอ้ย กางมุ้งเนาะบ่กางบ่ได้พี่น้องเอ้ยอยากได้อยู่สักสองหน่วยตู้ก็ได้ใส่หมอนอันหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อผ้าอันหนึ่งฮะ เท่านี้แหละ ในเฮือนก็ได้เนาะ นี่อันนี้ก็สิเป็นของข่อย สิไปตบไปสักไว้แหละ
แดด เอ้ยฮ้อนเถอะเว้ย
แดดคือฝนที่ตกนี่
หญ้ากำลังเขียวเขียว อีดุยนอนอยู่ซื่อก็ยังเข่าอก
อืม
น่าโดย เหี่ยวก่อน โอ้ยอยากได้อยากได้เตียงนี่มานอนในห่มม่วงๆอะไรก็สิผัก หญ้ามันนี่ ขันไฟไก่ ออกหญ้า มีลาวแฟน แดดฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ตากกระตากพวกแดดแดดนี่แหละเนาะ แดดทุกคนที่ตกแดดทนนะนี่ ดุกดุยตากผ้าซอยเนี่ยดุกดุย ดุกดุยบ่ซอยเลย ดุกดุยไม่ช่วยเลยเหรอลูก
ตอนนี้ก็ตากผ้าแล้วล่ะพี่น้อง แดดแดดแดดเอาเอาแบบว่าฝนสิตกหั้นนะ แดดจังสิแหละฝนตกวานนี่ ก็แม่นดีได้พี่น้องเอ้ยฝนสิมาแล้วตากผ้าแล้วแล้วก็ฝนสิมาแล้วพู้นเนาะ ครึ้มมาแล้วแล้วก็เสียงผ้าดังหึ่งหึ่งพี่น้องเอ้ย แดดกระแตกกระแตนพี่น้องฮ้อน ผ้ายันแห้งบ่ทันยันฝนมาก่อนแล้วนี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับก่อนเด้อพบพรคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง